สวัสดีครับผมช่างเอกนะครับจากอู่ Aek Engineering Tuner ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูงาน Maintenance โช้คอัพ กันนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับงาน Maintenance โช้คอัพ เนี่ยก็มีบริการเกือบจะครบรูปแบบแล้วนะครับตอนมีบริการในส่วนของโช้คอัพ ระบบ monotube หลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับแต่ก็สอบถามก่อนนะครับไม่ได้รองรับทั้งหมด อย่างในเคสนี้นะครับเป็นของ Profender FIT นะฮะ ชุดนี้นะครับ Profender FIT ติดตั้งมาใน Mitsubishi Xpander แห่งนี้นะฮะ โช้คอัพนะครับเมื่อมีการผ่านการใช้งาน ไปประมาณ 100,000 กิโลเมตรเนี่ยเราต้องมีการ maintenance นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มเกิดความเสื่อมสภาพนะครับมีเสื่อมสภาพมีเดี๋ยวนะผมขอหยิบน้ำมันมาให้ดูนิดนึง นี่ ดูสภาพน้ำมันนะครับอันนี้คือน้ำมันที่เราถ่ายออกมาจากในโช้คนะฮะก็จะดำๆอย่างเงี้ยเหนียวๆแต่คันนี้ยังไม่ข้นมากนะครับแต่เขาก็ เคลียร์ดีกว่าเพราะว่า มันจะได้แบบเผื่อมันมีเศษมีการสึกหรอไงเนี่ยมันจะได้ไม่ไปทำลายชิ้นส่วนหลักเราแค่เปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยมันไม่แรงมากสำหรับ Profender เนี่ยซ่อมอยู่ต้น 1,000 กว่าบาทเอง นะครับเราลงทุนซื้อ body แพงๆแค่ครั้งแรกนะครับอย่างชุดเนี้ย 20,000 กว่าบาทใน Xpander นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราซ่อมนะครับผ่านการใช้งานไปแสนโล3 ปี 4 ปี 5 ปีครบแสนโลเข้ามา service ครั้งละต้นละ1,000 กว่าบาท4ต้นก็ 5-6 พันประมาณเนี้ย ไอ้ 5-6 พันเนี่ยมีเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับสิ่งแรกที่เราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับคือชิ้นส่วนที่เป็นยาง พวกนี้นะครับชิ้นส่วนยางพวกนี้มันจะอยู่ในโช้ค เนี่ยเราเปลี่ยนหมดเลยที่มันเป็นยางทั้งหมดนะครับอันนี้ยังมีอีกยังถอดไม่หมดแต่ถ่ายก่อนนะครับมันจะมีเป็นยางเนี้ยครบเลยชุดหนึ่งแล้วก็น้ำมันเนี่ยเราเปลี่ยนผมก็แนะนำลูกค้าใส่สังเคราะห์แท้นะครับอันนี้ก็ผมใช้ของโมตุลนะครับเป็นสังเคราะห์แท้ และได้ปรับ feeling เล็กๆด้วยนะครับเรื่องเนี้ยเวลาเราปรับ feeling ด้วยการขยับเบอร์น้ำมันนะครับอย่างเบอร์ 5 น้ำมันโช้คก็จะเหมือนน้ำมันเครื่องครับเบอร์มีตั้งแต่ 2.5 มีเบอร์ 5 มีเบอร์ 7 มีเบอร์ 10 เราก็ต้องเลือกเบอร์น้ำมันพวกเนี้ยให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับแล้วก็ถ้าแบบอีกอย่างหนึ่งสามารถปรับ feeling เพิ่มปรับ bump ปรับ rebound แล้วสามารถปรับแผ่น shim ได้อีกนะฮะแผ่น shim ก็จะเป็นเบอร์ต่างๆอันนี้ก็จะมีครบๆเลยนะครับของผมเนี่ยชุดแผ่น shim ผมก็อยู่ในนี้อันนี้พวกซีโนลิงผมก็จะหามาค่อยๆเก็บทีละรุ่น2รุ่นนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่าเราก็ค่อนข้างใหม่ในวงการโช้คอัพนะครับผมใหม่แต่ว่าผมก็พัฒนาไม่หยุด มีรุ่นนี้มาปุ๊บผมเก็บข้อมูลและคันต่อไป Profender FIT เนี่ยผมเต็มระบบและผมมีหมดเลย ทุกชิ้นอะไรมันนะฮะนอกจากว่าไอ้แกนเสียแกนพังเขาต้องไปเบิก Profender มาแต่ถ้าเป็นอะไรสิ้นเปลืองเนี่ยก็จะพยายามเก็บทั้งหมดนะฮะแบบนี้เลย นะครับ โช้คอัพก็ไม่มีอะไรมากนะครับในตัวโช้คอัพเนี่ยมันก็จะเป็นลูกสูบตัวเนี้ย ลูกสูบตัวนี้นะครับ แล้วก็พวก guide valve พวกส่วนมากจะเป็นซีลยางไม่กี่จุดนะครับที่มันสึกหรอน้อยนะครับ พวกกระบอกพวกนี้เป็นรอยยากมาก เพราะว่า ผมว่า Profender งานเขาดีเขามีการชุบมีการ ทำเนื้อวัสดุมาอย่างดีเลยสึกหรอต่ำมากๆนะครับ แล้วเมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็ต้องมีการ set up แรงดันนะฮะตัวนี้ผมก็ใช้เป็นไนโตรเจนนะครับ ตามมาตรฐานของโช้คอัพ monotube เลยนะครับ ไม่ได้แบบเอาลมเติมล้อยางมาใส่นะฮะไม่ใช่ไนโตรเจนแบบนั้น จริงถามว่าได้ไหมมันก็บริสุทธิ์ไม่พอหนึ่งแล้ว แล้วก็ 2 คือแรงดันไม่พอ เพราะไนโตรเจนพวกนี้แรงดันมันเยอะ ในกระบอกโช้คเนี่ยมีต่ำๆก็ 100 ถึง ประมาณ 200 แล้วแต่รุ่นอีก 200 PSI นะครับ ประมาณนะฮะ แล้วแต่รุ่นว่าเราจะ set up ลงไปเท่าไหร่ นะครับผมนี่มาดูชิ้นส่วนภายใน Profender FIT กัน นะครับนี่แกนนะครับ แกนใหญ่นะฮะตัวนี้แกน 22 มิล แต่รถเก๋งโช้ค MacPherson strut เนี่ยแกนใหญ่อยู่แล้วนะครับ มีลูกสูบ มี guide valve นะครับ มีฝาปิดยางกันฝุ่นต่างๆ แล้วก็มี free piston อยู่ข้างในนี้ นะเป็นลูกสูบที่กั้นระหว่างแก๊สกับน้ำมัน อันนี้ยังไม่ได้ถอดมานะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็งาน maintenance โช้คฝากกันด้วยนะครับ ต้นละ1,000กว่าบาท เฉลี่ยแล้วก็ 1,500 บาทบวกลบประมาณนี้ แล้วแต่เบอร์น้ำมันนะครับ แล้วก็แล้วแต่สภาพชิ้นส่วนบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนเพิ่มเข้าไป อย่างคันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าอย่างอื่นมันใช้ได้ดีอยู่ เปลี่ยนแค่นี้ก็ตกต้นละ1,500นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ